สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำเนาะใครที่ขับ Revo อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น สอง ประตู สี่ ประตูนะครับอยากรู้ว่าปีนี้นะครับราคาเบี้ยประกันเท่าไหร่เนาะไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะครับสองบวกหรือว่าสามบวกนะครับผมก็มีวิธีเช็คเบี้ยมาให้นะครับก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแล้วก็ slash revo เนาะ R E V O แบบนี้นะครับ revo เนาะจากนั้นนะครับก็ตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกแบบเลือกปีนะครับตามต้องการได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาตารางราคามาใส่ให้ด้วยนะครับจะได้ดูได้คร่าวๆก่อนเนาะเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกปีตามกันไปทีหลังนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับพอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้เราเลือกนะครับที่ Toyota นะครับนี่ยี่ห้อรถเรานะครับ Toyota นะครับแล้วก็เลือกเป็น Revo นะครับถ้าใครขับสองประตูอยู่เนาะก็เลือก Revo สองประตูนะครับถ้าใครขับสี่ประตูอยู่ก็เลือกอันนี้ได้เลยเนาะสมมุติว่าผมเลือกเป็นสองประตูนะครับนี่อันนี้นะเป็น Revo สองประตูนะครับแล้วเราก็ทำการเลือกปีที่เราซื้อรถครับเช่นเมื่อปีที่แล้วนะครับเราเพิ่งซื้อรถมาใหม่เลยเนาะก็เลือกเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่าใครปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ก็สามารถเลือกได้นะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็นปี สองพันสิบแปด แล้วกันเนาะจากนั้นนะครับในกรณีที่เราต้องการเจาะจงเนาะว่าอยากได้ประกันประเภทไหนนะครับก็สามารถเลือกได้ก็คือคลิกที่ตรงนี้เนาะประกันชั้นหนึ่งนะครับสองบวกชั้นสาม สามบวกหรือว่าประกันชั้นสองเนาะหรือว่าต้องการพรบอย่างเดียวก็มีนะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับผมแนะนำตรงนี้เลยเนาะทุกประเภทประกันนะครับแล้วก็กดตกลงไปเนาะระบบนะครับเขาก็จะทำการนะครับไปเลือกมาให้นะครับว่ามีประกันของบริษัทไหนบ้างนะนี่แบบนี้นะครับ Toyota Revo นะครับสองประตูเนาะปี สองพันสิบแปด นะครับพรบก็คือราคาเท่ากันอยู่แล้วเนาะเก้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าถ้าสมัครเป็นสมาชิกจากเว็บนี้นะครับก็จะราคาลดลงไปอีกเนาะอ่ามาดูกันนะครับในกรณีนี้นะครับเขาก็จะมีบริษัทมาให้เลือกตามนี้เลยเนาะวิริยะนะครับกรุงเทพเมืองไทยคุ้มภัยอาริอันทิพยะนะครับเทเวศไทยศรีนะครับแล้วก็เอเชียแอ็กซ่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็คืออันนี้ก็เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตารางคร่าวๆให้ดูนะครับแบบนี้เนาะปหนึ่งก็คือเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับปสองก็คือประกันชั้นสองเนาะจะต่างจากตรงชั้นสองกับสองบวกนะครับสองบวกเนี่ยจะคือซ่อมรถเราด้วยนะครับก็จะมีทุนประกันให้ก็คือทุนประกัน หนึ่งแสน หรือว่าทุนประกัน สองแสน นะครับอันนี้เป็นประเภทซ่อมอู่เท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นประเภทสามนะครับก็คือปสามเนาะราคาเขาก็จะถูกมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยราคาประมาณถูกสุด สองพันห้าร้อย นะครับของ Allianz ซี พี นะครับอ่ะเราก็มาดูนะครับทั้งนี้ก็เป็นชื่อบริษัทนะครับเช่นเราต้องการเราดูได้เลยเนาะซ่อมศูนย์ก็คือซ่อมห้างนะครับนี่แบบนี้นะครับในกรณีที่เราเลือกซ่อมศูนย์นะครับผมก็แนะนำนิดนึงในกรณีถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้กับศูนย์เดิมหรือว่า ห้างของเรานะครับที่เราไปออกรถมานะเราควรถามนิดนึงนะครับว่า ห้างเนี่ยรับประกันของที่ไหนบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ละที่นะครับรับประกันไม่เหมือนกันนะ จะได้สะดวกนะครับใช้ได้ซ่อมศูนย์ใกล้บ้านนะครับอ่ะสมมุติว่าผมเลือกเป็นวิริยะนะครับก็คือของวิริยะเนี่ยจะมีซ่อมศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับก็คือ สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการอันอื่นนะครับก็ลองมาดูเนาะถูกสุดนะครับซ่อมห้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ซ่อมอู่นะครับถูกสุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับของกรุงไทยแอคซ่านะครับนี่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแบบนี้ได้เลยนะครับเขาจะทำการเปิดรายละเอียดขึ้นมาให้เนาะถ้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นแบบนี้เนาะ รับเฉพาะ ข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นส่วนบุคคลนะครับคุ้มครองน้ำท่วม สี่แสน นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเอาพรบด้วยนะครับก็คลิกซื้อเพิ่มพรบนะครับแบบนี้เนาะเขาก็จะมีบอกกรุงไทยแอคซ่าประกันชั้นหนึ่งซ่อมอู่นะครับซื้อพร้อมพรบก็คลิกตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าจะมีเพื่อนเราใช้รถรุ่นเดียวกันนะครับก็แชร์ต่อให้เพื่อนได้เหมือนกันเนาะอ่าโอเคหรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับก็ทำได้นะครับตรงนี้ก็คลิกไปเลยเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ ผมปิดไปก่อนเนาะ บางเขาบอกว่าบางแพ็กเกจนะครับมีกำหนดป้ายทะเบียนอายุผู้ขับขี่นะครับก็ควรทำการตรวจสอบก่อนการสั่งซื้อนะครับก็คือคลิกเข้าไปดูได้เลยเนาะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราเลือกเป็นสองบวกนะครับก็จะคุ้มครองรถหายไฟไหม้เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าสองบวกทุน สองแสน นะครับถูกสุดอยู่ที่ของเมืองไทยมั้ง อ่าใช่ของเมืองไทยนะครับพอคลิกเข้าไปดูนะครับเขาก็จะมีบอกเนาะ ใช้งานส่วนบุคคลเท่านั้นนะเป็นสองบวกซ่อมอู่นะครับ เนี่ยความเสียหายต่อร่างกายอนามัยอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีแจ้งไว้นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเรียกว่ากดมาทีเดียวปุ๊บเนี่ยมีให้ทุกบริษัทเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีนะครับนี่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเงินสดนะครับบริการช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ของแต่ละที่เนาะ แต่ทั้งนี้นะครับถ้าสมมุติว่าสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยเราก็คือคลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็ สามารถให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับคลิกทำการซื้อได้เลยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นของ อะไรดีล่ะ วิริยะอ่าไหนลองดูซิ ซ่อมห้างนะครับ สามหมื่น นะครับ สำหรับรถใหม่นะครับแบบนี้ไม่เกินสี่ตันอะไรพวกนี้นะครับมีติดกล้องวงจรปิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีแจ้งไว้เนาะ เนี่ยถ้างงๆตรงไหนนะครับก็กดให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับตามเวลาที่เราระบุเลยนะอ่ะคลิกให้ดูเลย ถ้าเป็นชื่อนามสกุลนะครับติดต่อกลับทันทีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวเขา <laughs> ไม่รู้จะติดต่อเราทางไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ง่ายนะครับแล้วก็สามารถ ทำได้เลยนะครับ ว่าจะเปรียบเทียบได้นะโอ้โหอันนี้มีข้อมูลให้พร้อมนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการข้อมูลครบๆนะครับ ก็ มาที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแล้วก็ slash revo นะครับหรือว่าเข้ามาแล้วก็ search คำว่า revo ตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมในส่วนของตัวแพ็กเกจมาใส่ไว้ข้างล่างตรงนี้ให้ด้วยนะครับ จะได้ กดได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีครับ